สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูส้มโอจะมาสอน My family My family ครอบครัวของฉันนะคะ วันนี้จะเรียนเกี่ยวกับประโยคถามตอบนะคะ yes หรือว่า no เด็กๆ มาดูกันเลยค่ะ Let's go มาดูข้อหนึ่งกันเลย Look at the picture. Is she a mother? Is she a mother? ดูหัวลูกศรนะคะ ดูไปที่รูปภาพ มีสองคำตอบ Yes, she is or No, she is not. Can you answer? ตอบได้ไหมคะ เก่งมากเลยสำหรับใครที่ตอบก่อนคุณครูนะคะ ตอบว่า yes she is ใช่ค่ะ คือคุณแม่นะคะ คนนี้ Next one. Is he a father? Is he a father? Look at the picture and tell me. Yes or no? Okay, good. Yes, he is. Yes, he is. คุณพ่อค่ะ Next one. Look at the picture. Is sister with a red hat? One more. Is sister with a red hat? ดูคำที่ครู underline ไว้นะคะ คือคำที่ขีดเส้นใต้ red hat ใช่หรือไม่ sister สวมใส่ red hat อยู่ใช่ไหมคะ Can you answer? Tell me please. Good. No, she is not. No, she is not. เขาไม่ได้ใส่ hat สีแดงใช่ไหมคะ เขาใส่ brown hat ใช่ไหมคะ Good job. ต่อไป Is brother with a blue kite? A blue kite ใช่ไหมคะ ดูสีของ kite ที่ brother กำลังถืออยู่ สี blue ใช่ไหมเอ่ย No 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 ไม่ใช่ใช่ไหมคะ Good job. No, he is not ใช่ไหมคะ แล้ว kite ของเขาสีอะไรคะเด็กๆรู้ไหมเอ่ย อะไรนะ Good, green ใช่ไหมคะ แล้วของ sister ล่ะคะ kite ของเขาสีอะไร Good, very good. Kite ของ sister จะเป็นสี red นั่นเองใช่ไหมคะ โอเค มาดูนี่กันก่อนเร็ว นี่จะเป็นคำศัพท์นะคะที่คุณครูเพิ่มเติมให้กับเด็กๆนะคะ ทั้ง 3 คำศัพท์นะคะ จะมีคำว่า he she แล้วก็ underline นะคะ ให้เด็กๆอ่านแล้วก็เขียนใส่ในสมุดนะคะ พร้อมทั้งประโยคนะคะ ที่คุณครูนำเสนอไปเมื่อสักครู่ ที่เป็นประโยคถามและก็ตอบนะคะ ตรงนี้ เขียนใส่ในสมุดภาษาอังกฤษของครูส้มโอนะคะ โอเค แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ รูปภาพที่ใช้ประกอบสื่อของเราวันนี้นะคะ จากเพื่อนๆนะคะ 1/3 ไปจนถึง 1/8 ทุกๆภาพทุกๆรูปเลย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างคะเด็กๆชมไปแล้วตอบได้ใช่ไหมคะ ก็ดูซ้ำๆย้ำๆนะคะ กับคลิปที่คุณครูทำมาให้นะคะ จะเป็นเกี่ยวกับการถามตอบประโยค yes หรือว่า no นั่นเองนะคะ อันนี้เกี่ยวกับเรื่องของ my family ครอบครัวของฉันนะคะ บ๊ายบาย